นี่แมงกะพรุนจืดเด้อพี่ป๊าดน่ากินบ่น้ำจิ้มแซ่บมากพี่น้องน้ำจิ้มอืมอืมอืมสวัสดีจ้าพี่น้องพบกับโออีกแล้วกับปะไปเลาะมาเมื่อนี้มากินแมงกะพรุนลวกจิ้มนี่พี่น้องมีแมงกะพรุนแล้วก็มีแจวนี่แมงกะพรุนนี่แมงกะพรุนจืดเด้อพี่ป๊าดน่ากินบ่แล้วก็จะมีผักผักของเฮามีผักเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กินแบบลวกจิ้มหรือว่าจุ่มนั่นเองแจวบรรยากาศฝนตกห้ามพี่น้องมามาซุ่มกันเลยเดี๋ยวผมสิเอาลงตอนน้อยๆลงไปลวกพอแป๊บเดียวเด้อบ่ต้องลวกโดนเพียเห็นบ่สีกเอามาซุ่มกันเด้อพี่น้องบรรยากาศยามแลงฝนตกห้ามมีน้ำจิ้มน้ำเห็นบ่น้ำจิ้มบ่มีน้ำเก๊กฮวยมื้อนี้นะเดี๋ยวซิมน้ำซุปก่อนอืมนัวนัวนัวมาซุ่มกันเด้อพี่น้องกินผู้เดียวเงาเงากินข้าหม้อรสน่าจะได้แล้วล่ะทีน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มจิ้มลงไปเบิ่งฟังเสียงอืมปุดปุดนี่เขาก็สิลวกข้าหม้อแล้วก็กินเลยเห็นปะอืมมีเส้นน้ำเส้นหมี่หยกจุ่มลงไปผู้ใดได้ได้ยังกินแรงพี่น้องมาซุ่มกันเด้อเพียแมงกะพรุนจุ่มแมงกะพรุนมื้อนี้นะแจ่วฮ้อนบ่แจ่วฮ้อนแมงกะพรุนอืมปุดปุดบ่ต้องจุ่มโดดพี่น้องมันสิหดนะจุ่มพอดีอืมอร่อยนี่ไงห่างไว้เห็นปะจุ่มแป๊บเดียวมันสิมันสิเป็นเนี่ยดอกมันลวกไว้แบบนี้จุ่มลงน้ำไปเลยแช่ให้ก็จะไม่กินเส้นต่อขาดเส้นไปเลยเมนูเด็กเส้นอืมเป่ากันนะพี่น้องเดี๋ยวมันสิดาดลิ้นอืมนัว แซ่บ นี่ แล้วก็จุ่มลงไป เห็นบ่ น้ำจิ้มแซ่บมากพี่น้องน้ำจิ้ม หืม นะ ลวกแบบว่านี้เลยเดี๋ยวมันจะหด จะเซ็นตาม อากาศร้อนเอ้ยการอันฝนตกห้ามพี่น้องอากาศดีดีเบิดมือเบิดเว้นก็เลยคืออยากกินอย่างร้อนๆนี่ก็เลยมาจุ่มนี่จุ่มแมงกะพรุนกิน อืม พี่ ใส่ผักน้ำ มาซดน้ำกันร้อนๆพี่น้องซุ่มกันหลายคนม่วนเด้ แซ่บ กินไม่ได้มันร้อนเป่ามันดาดปาก เป่ากันเด้อพี่น้องเป่ากันเด้อ คืออยากกินร้อนๆซะดอก ถ้าอากาศหนาวก็สิฟินเนาะ อืม อร่อย ฮะ มาแซมกันพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินกะมาซิมเด้อมันสิแบบว่าเป็นแมงกะพรุนจืดเขาอาจจะล้างเรียบร้อยแล้วแล้วก็บ่เค็มเลยพี่น้องเฮามาปรุงรสเอาเวลาเฮาจะลวกจิ้มนะน้ำจิ้มเฮาเฮ็ดรสเจ็ดรสจัดเลยน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม ลวกอีกลวกอีก อืม สีกมัน อืมนี่ไง ซื้ออยู่ซื้ออยู่แมคโครเด้อพี่น้องซื้ออยู่อั่นอยู่ในห้าง เพิ่นเฮ็ดเป็นถุงถุงละร้อย ร้อยกว่าบาท ใส่วุ้นเส้นไป วุ้นเส้นก็มีผักก็มีเห็นบ่ใส่ลงไป แบบแจ่วแบบจุ่มจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มเห็นบ่ พอลวกไปมันสิเป็นมันสิเป็นเนี่ยเป็นดอกขึ้นมาเลยพบแสดงว่ามันสุกแล้วบ่ต้องลวกโดนพี่น้องมันสิโหด เดี๋ยวสิบ่แซ่บ ซื้อมาโลนึงนี่สิเหลือประมาณ สามขีดบ่ มันโหด อืม น้ำนัวนัว อืม เข้ากับบรรยากาศแล้วพี่น้องเมนูแจ่วฮ้อนจิ้มจุ่มหมูกระทะ แซ่บอีหลีซดฮ้อนๆนี่ก็โอเคฟินละ ถือว่าบ้านพี่น้องฝนตกบ่หนองคายตกเบิดมือมื้อนี้ นี่ จุ่มไปเลยครับ กินแบบฮ้อนๆเลย ใส่กระเป๋าเลยล่ะพี่น้องบ่เป่ามันก็สิหลาดปากเขาเลยอืมอืมจุ่มลงไป ใส่น้ำจิ้ม แล้วก็มากินผักที่หลังกินเส้นจังซี้เนาะ เนี่ยลวกพอแป๊บเดียวบ่ต้องลวกโดน จุ่มลงไป กินเส้นดีกว่า เมนูเด็กเส้น นี่ เส้นหมี่หยกพี่น้อง คิดฮอดอัน เป่านี่มันสิดาดปาก อืม อืมอร่อยถ้าอากาศหนาวๆนี่ก็จะดีเนาะ ฟินๆ มีหมอก มีลมหนาวๆเฮ็ดเสื้อแขนยาว ซดฮ้อนๆ ฟินคัก เฮ็ดหม้อใหญ่เด้อพี่น้องมาซุ่มกันเด้อเพียแมงกะพรุนก็หลาย อืม อืมเส้นนี้อร่อยอืมอืมเบิ่งก่อนอืมกินคนเดียวก็แซ่บผู้เดียวเนาะแซ่บแบบเหงาๆแต่ว่าก็ซุบกับพี่น้องกันแหละเนาะผู้ใดเห็นยามดึกยามแลงก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อคืออยากกินยามแลงกับเมนูวันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์มื้อก็เฮ็ดงานแล้ววันจันทร์วันจันทร์เร็วเร็วติอืมเข้ากันดีครับโดนไม่กินเทื่อแซ่บพี่น้องแมงกะพรุนมันจะมีความปุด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 จังซี้นะอืมชอบอืมเมนูสุขภาพพี่น้องมีมีผักมีน้ำซุปมีแมงกะพรุนบ่อ้วนบ่อ้วนมาเด้อเพื่อลดน้ำหนักอยู่ก็บ่ต้องย้านมาซุ่มกันอืมอืม <coughs> กินเพื่อพี่น้องทุกคนแล้วพากันได้หยังกินแลงเอามาซุ่มกันพี่น้องเด้อเอามาเอารูปภาพมาโชว์กันอืมผู้ใดยังบ่เคยไปผู้ใดยังบ่เคยกินลองเด้อพี่น้องเด้อแซ่บรับรองว่าแซ่บเอาไปเฮ็ดอืมใส่เย็นตาโฟนะเย็นตาโฟเอาไปตำไปยำเอามาลวกจิ้มก็ใส่แซ่บคือกันอืม อืม กินผู้เดียวกับอิ่มผู้เดียวเนาะอืมเจ้ จุ่มไปก่อน น้ำหอนๆเลยเป่าเลยพี่น้องมันดาดดิน แซ่บ อืมเป่าห่อนพี่น้อง โอเค ถือว่าแซ่บถือว่าแซ่บ เส้นเพีย กินเส้นเบิด คืออยากกิน มีหยก อืมฮะ โอเคอิ่มละ ซุ่มกับพี่น้องก็มีความสุขแล้วเนาะ บรรยากาศยามแลงฝนตกห่ำฝนตกลิ้นเบิดมือสดฮ้อนๆมานี่ฟินคักนอนหลับแล้วพี่น้อง อืม อืม ต้มโดนแล้วมันเปื่อย จุ่มถกจุ่มถก โอเคพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อที่เขามารับชมปะไปเลาะเนาะมื้อนี้ก็ซุ่มแซวกับอ่าแมงกะพรุนจิ้มจุ่มหรือว่าลวกจิ้มนั่นเองจักสิเอิ้นว่าอย่างพี่น้องเว้าให้ฟังเนี่ยกับเมนู บรรยากาศฝนตกรินนะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกคนเด้อที่เขามารับชมปะไปเลาะเขามาคอมเมนต์หรือมาพูดคุยกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้กันเดี๋ยวมื้อหน้าพบกันใหม่กับเมนูแซ่บๆมื้อนี้ไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ Good night เด้อ